สวัสดีทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมเองครับซาตา เทคนิคขั้นสูง ว่าไงทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมเองครับ คุณ StarMoon ซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft ในมินิเกม Snowman Survival เอาง่ายๆก็คือเหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่ได้เล่นมานานเลยเนี่ย เพราะมันจะเกิดขึ้นในช่วงคริสต์มาส ซึ่งมันก็นานจริงแหละ ซึ่งมินิเกมนี้นั้นก็น่าจะเป็นมินิเกมวิ่งไล่จับเหมือนกันนั่นแหละ ซึ่งเราน่าจะรับบทเป็นตัวสีเขียว ซึ่งเป็นคนที่ต้องวิ่งหนี snowman นะครับ ส่วน snowman นั้นก็ต้องเป็นคนที่ต้องต้องเป็นคนที่ต้องปาหิมะใส่เพื่อให้คนนั้นกลายเป็น snowman ซึ่งถ้าเกิดคุณนั้นไปแตะโดนหิมะก็คุณนั้นก็เป็นเหมือนกัน โอเค หน้าที่ของเราก็คือวิ่งหนีให้เร็วที่สุด เพื่อหลบหลีกการปาของ snowman ฮึจืบกระโดดหนึ่งครั้งฮึจืบฮึจืบฮึจืบหาที่ไหนซ่อนดีหาไม่เจอสักอย่างเอ้ย <laughs> ซึ่ง snowman นั้นจะมีหนึ่งคนส่วนเรานั้นก็จะมี ประมาณเจ็ดคนมั้งให้เดา <laughs> เราก็ไม่รู้สิ แต่เรานั้นต้องหาวิธีหลบหลีกให้ได้มากที่สุดหลบให้เร็วที่สุด ซึ่งคุณเห็นเวลาที่อยู่ใกล้กับ snowman ตรงนี้ไหมครับ ใช่ครับ ถ้าเกิดเวลาหมดเนี่ยเราก็จะชนะ แต่ก็ snowman ปาครบทุกคนเนี่ย snowman ก็จะชนะนะครับ ซึ่งเรานั้นได้ทำการแอบสะกดรอยตาม snowman ซึ่ง snowman ไม่เห็นเรา ทำไงดี ก็แค่ตามมันสิ เห็นไหม ซึ่งเขาก็ไม่เห็นเรา ซึ่งเรานั้นก็จะตามหลัง snowman ไปเรื่อยจนกว่า snowman จะหันมาเห็นเรา แล้วเราก็จะโดนปาหิมะใส่ แล้วเราก็จะกลายเป็น snowman <laughs> ฮึจืบกระโดดหนึ่งครั้ง อืมฮึ โอเค ว่าแต่ทำไม snowman ถึงสนใจเธอที่อยู่ตรงนั้นเลย หรือที่จริงแล้วเธอนั้นนั่ง เอ เอฟ เค แต่ อ้าว ที่จริงแล้วเขาคือตัวปลอม แต่ snowman ก็ไม่สนใจเราสักที โอเค ช่างมันเถอะ งั้นเรามาดู map กันเลยดีกว่า ให้ฉันเดานะ map นี้นี่ก็น่าจะดูดีใช้ได้ รถคันนี้ก็สวยดี ใช่ แล้วก็ snowman นายมาทำอะไรข้างบน อืมซึ่งโล่วันนี้น่าจะประมาณสิบห้าวินาทีมั้งถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่ใช้ก่อนอ่ะก็น่าจะหายไปเองอะมั้ง น่าจะเอาไว้กันหิมะที่ปาใส่เราซึ่งแน่จริงก็เข้ามา เข้ามาสิ เฮ้ยจึ๊บ มา snowman แน่จริงก็ปามาหาฉันเลย snowman ของเจ้าอะ ไม่ต้องนั่งยืนหรอก เฮ้ยจึ๊บตั้งรับ แปะอ้าวโอ้แตกงั้นก็หนีสิ ตอนนี้วิ่งวิ่งครับโอเคได้ขนนกมาเอาไปทำอะไรโอเคเมื่อกี้ไอ้ทำไมอยู่ตัวฉันกระโดดเองได้แล้วก็กระโดดลงมาก็ย่อตัว ใช่หมายถึงการย่อตัวแล้วฉันก็แอบอยู่ข้างหลังของ snowman แล้วยังไงล่ะซึ่งเขานั้นก็ไม่มองเห็นเลย มองไม่เห็นเราด้วยซ้ำไปให้ก็หนีต่อ ฮ่าฮ่า โอเค นี่เรียกว่าไม่สนใจเราสุดๆโอเค งั้นก็อุ้ยก็ต่อไปดิ อุ้ย อืมเหลืออีกหนึ่งนาทีโอเค snowman นายไม่รอดหรอก อืมโอเคใช่แล้วเกมนี้ก็ใกล้จะจบแล้ว แน่นอน เฮ้ยจึ๊บนี่มันกำแพงเอาไว้ป้องกัน snowman นี่นะซึ่งทุกคนนั้นก็ได้รวมตัวกันถึงจุดนี้แล้ว ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากที่ไม่มีใครโดน snowman ปาใส่และกลายเป็น snowman เยี่ยมมากทุกคน ดีอะที่เรานั้นจะได้ทำการกระโดดไปเพื่อล่อ snowman อีกครั้งหนึ่งปึ๊บกระโดดจึบเฮ้ย snowman ท่านอยู่ตรงนี้จึบยิงไม่โดนเฮ้ยจึบอยู่ๆ snowman ก็โดน แล้วก็ สองหนึ่งโอเคพวกเราชนะ เย่ โอเคนี่ก็เกมที่สองแล้วใครจะเป็นกันแน่นะ โอเคเขาเป็นงั้นก็เฮ้ยจึ๊บจึ๊บย่อตัวหน่อย เออ ทำไมไม่ขยับเลย อืมฮึ ไหนๆก็ไหนๆแล้วงั้นเรามาถ่ายรูปเลยดีกว่า อืมฮึ หรือจะไม่ลองดี โอเค snowman ออกมาถ่ ถ่ายรูปกันสามสองหนึ่งเอ้ยทำไมกันทำไมขาฉันถึงวิ่งไม่ได้ขาฉันเป็นอะไรแต่ไม่เป็นไรเราจะได้สวมบทบาทเป็น snowman แล้ว ซึ่งคุณอาจจะได้เห็นผมเป็น snowman เก่งไหมผมก็ไม่รู้ โอเคฉันเห็นนายแล้วไปจุ๊บชูดหิมะแล้วก็โดน ดีสุดๆไปเลย ฮะทีนี้นายก็เป็น snowman แล้ว โอเคเราไปตามล่าคนที่เหลือกันดีกว่าเหลืออีกตั้งสามคนแน่ เอ้ยนี่มันนานแล้วเนี่ยเรายังตามหาสามคนนั้นไม่เจอเลย นี่มันแย่สุดๆเลยนะเนี่ย แล้วเราก็แพ้จนได้ เมื่อกี้เราไม่น่าประมาทเลยเรา เอาอะเกมนี้เกมสุดท้ายอะ ถ้าเกิดเรานั้นเล่น snowman เดี๋ยวไม่ใช่สิ ถ้าเกิดฉันนั้นเล่นและฉันชนะก็โอเคอะไม่ว่าจะเป็นผู้เอาชีวิตรอดหรือ snowman ก็ได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละไปจุบกดย่อก่อนแล้วก็หนี เฮ้ยว่าไง snowman เข้ามา อ่าฮึบไปจุบวิ่ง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 ไปจุบปีนบันได ปีนอย่างรวดเร็วแล้วก็เช็คดูว่าอยู่ไหนไปจุบแล้วก็หลบไปจุบหลบได้ไม่โดนด้วยความเร็วของฉันน่ะนายปาฉันไม่โดนหรอกไปจุบปีนบันไดชั้นที่สอง ของขวัญน่ะคือของฉัน โอเคติดกำแพง อืมไปจุบ เออแล้วลองปีนอืมปีนต้นไม้ไม่ได้ มี snowman แน่จริงก็เข้ามาเลยถ้าเกิดนายทำให้ฉันน่ะโดนได้ก็ฉันจะยอมรับว่านายเป็น snowman ที่ดีเลยนะต่อไป snowman ที่แข็งแกร่งพี่จะ โอเคครับผม คุณเก่งมากครับโอเคงั้นเราเป็น snowman แล้ว เราขอเล่นให้ snowman ชนะเลยแล้วกัน แต่จะชนะไหม อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ว่าผมไม่ใช่ผู้คุมเกมซะหน่อย ฮะ โอเคเจ้าซาเมนเดอร์หัวฟ้า ปาใส่เฮ้ย ไม่โดนงั้นเหรอ จริงๆแล้วนายได้ต้องการใช้ร่างปลอมปีนบันไดงั้นเหรอ ไปอีกรอบหนึ่งปลอมจ้า ช่างเป็นแผนที่ฉลาดล้ำเลิศจริงๆ โอเคเรา เราจะตามล่าคนอื่นก่อนแล้วกัน จุ๊บปาไม่โดน ไปครั้งหนึ่งไม่ถึงหลบได้หลบเก่งซะเหลือเกิน นี่เจ้าซาเมนเดอร์สีฟ้าแค่นี้ฉันไม่รอดหรอก จุ๊บจุ๊บจุ๊บมา นายหนีฉันไม่รอดหรอก นี่แกที่เอาดาบมาสู้กับฉันงั้นเหรอ นายแพ้ไปแล้วไงล่ะ ทีนี้เกิดแค่สองคนแล้วอ่ะ โอเค อีกสองคนอยู่ไหน บอกมาให้ฉันฟังหน่อย จะได้เอา snowman มาปาใส่นายเพื่อให้นายเป็น snowman แล้วเราก็จะได้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน อยู่ไหนเอ่ย แต่ก็หาไม่เจอสักอย่าง ว่าแต่จุดตกเป้านี่อย่าบอกนะว่าเป็นผู้เอาชีวิตรอดอะจังไงเจอแล้ว เทคนิคเก่งดีนี่ แต่เพราะว่านายไม่สามารถที่จะสู้กับ snowman ทั้งหมดได้หรอก และฉันก็ปานายโดนเป็นครั้งที่สอง ตอนนี้ได้สองคนแล้วนะ เจอคนสุดท้ายว่ะรอ snowman ทั้งเจ็ดคนจะมาทำให้นายกลายเป็น snowman คนที่แปดรับไปซะ snowman เออ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของทุกคนหมด ขอบคุณนะ